เรื่องความสุขมันเป็นเรื่องของแต่ละคนมันบอกมันเป็นเรื่องปัจเจกเนี่ยมันเป็นเรื่องของใจเรื่องของความคิดของแต่ละคนเนี่ยเราบังคับคนอื่นบ่ได้แต่ว่าถ้าเราทำตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เราอาจจะคาดหวังว่าคนอื่นก็จะเห็นด้วยนำเราได้ ผมมาอยู่นี่17 ปีกว่าเลย แต่ผมว่ามันน่าอยู่เพราะผมไปอยู่บ้านนอกอยู่ในชุมชนเล็กๆซึ่งเป็นชุมชนที่พึ่งตนเองได้พึ่งพาอาศัยกันได้ทุกคนก็มีบ้านทุกคนก็มีที่ ของกินก็สดสะอาดฟรีและสำคัญที่สุดสังคมมันมีความยุติธรรมเกิดมาทุกคนก็มีหมดทุกอย่างที่จำเป็นในการดำรงชีวิตสังคมมันสงบคุยกันได้เว้ากันรู้เรื่องแต่อาจจะเลียนแบบเราบ้างเลยยังน้อยที่สุด ขอให้เปิดมุมมองให้เขาได้ให้เขาเปลี่ยนความคิดได้ให้เขาคิดเองได้
กำลังออกเลยเรานี่ นี่ละประมาณใกล้
ถ้าเรายังยึดมั่นในหลักการของการพึ่งตนเองและการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยสิ่งดีๆที่คนไทยมีอยู่ภูมิใจในตัวเองฮักตัวเองผมว่าคนไทยจะมีความสุขเพิ่มขึ้นครับ